ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดงานแต่งไทยชมปราสาทและการแสดงแสงสีเสียงเล่าตำนานที่ปราสาทนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแต่งไทยชมปราสาทร่วมตักบาตรเทโวพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการจัดงานกลุ่มรักนครหลวงเทศบาลตำบลนครหลวงภาคเอกชนตลอดจนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานพร้อมชมการแสดงแสงสีเสียงเล่าตำนานเทโวโรหณะที่ปราสาทนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนภายในงานจัดกิจกรรมการแสดงประกอบแสงสีเสียงเล่าเรื่องตักบาตรเทโวบนปราสาทนครหลวงอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาโดยมีพี่น้องประชาชนในตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงกว่า 200 คนพร้อมด้วยช้างและม้าเข้าร่วมชมการแสดงนะครับมีการชมการแสดงเดินแบบผ้าไทยสไตล์คนนครหลวงเพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาร่วมทำบุญโดยได้นิมนต์พระสงฆ์ 99 รูปเดินลงมาจากปราสาทนครหลวงเปรียบเสมือนบันไดสวรรค์ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาโปรดพระมารดาเพื่อรับบิณฑบาตต่อด้วยชมปราสาทนครหลวงโบราณสถานเก่าแก่อายุกว่า 400 ปีที่ยังคงมีความสมบูรณ์การก่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบเขมรร่วมสมัยกับอยุธยาและทวารวดีนอกจากนี้ภายในงานยังจัดงานการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นมีดอารัญยิกของที่ระลึกอาหารหวานหลากหลายอย่างเป็นของฝากของกินเล่นให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้ออย่างจุใจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็สามารถได้เที่ยวได้กินทั้งได้บุญและได้กุศลครับ